ที่ แห่งนี้มีความรัก
เดี๋ยวจะใช้ได้แล้วค่อยบอกเดี๋ยวลืมอันนี้พวกกระทะหม้อ นี่ตู้เย็นเป็น อันนี้ช่องแข็งมีน้ำแข็งมีอะไรเนี่ย อ่ะเราไปดูห้องจี เก็บพวกนะไว้ข้างล่าง ผมไม่เคยใช้เหมือนกันนะ เราก็หมุนตอนจะซักเดี๋ยวให้พี่เขามาอ่าน แล้วก็ ห้องน้ำเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ไปนะ ตรงเนี้ยกลางคืนมันจะมืดใช่ไหมแต่กลางวันมันจะไม่มืดหรอกมันมีไฟไม่มีใครใช้เลยจีใช้คนเดียว จีก็ทำความสะอาดแล้วก็ เวลาที่เราปวดขี้ปวดอึปวดอะไรมาห้องนี้ข้างล่างห้องล่างแล้วปวดฉี่ใกล้ห้องนอนแล้วก็ฉี่ตรงนั้น
มีน้ำอุ่น
ตรงนี้เป็นห้องพักด้วย จีก็วางเท้าบอกกล่าวก่อนก็ได้
ห้องพักก็จะให้น้ำทุกเช้า
ดึงผ้าให้มันตึงก่อนแล้วก็จบด้วยการคลุมเตียง หมอนก็ สะบัดสะบัดเข็มขัดเนี่ย